เอาเลยได้เพิ่น
ไทยปลาลุง
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายพี่น้องเอ้ย
ตอนบ่าย
หากับ อันสอบเที่ยงหน้าหากับปิดอีสังอะไรอยากกินข้าวเลยบัดนี้ตอน บ่ายๆพี่น้องมื้อนี้ก็ได้รับข่าวดีนะครับข่าวดีหยัง
ป่าเพน
ประเภทหยัง
ๆประเภทให้รางวัลบ่
ประเภทให้รางวัลน้องหลีดกับน้องเนยคนละ5
บาท
ฮะ
คนละ5 บาท
โอ้ให้ผู้ละ5 บาท
เออให้คนละ5 บาทกับคนละ5 บาทจ้ะ
ประเภทบอกให้ผู้ละ5 บาทนะ
ประเภทบอกว่าให้ผู้5 บาทบ่ โอ้ย
อ๋อที่เลื่อนไหนเป็นของพอดาวสาว <laughs> ที่เลื่อนเป็นของพอดาว
นี่พี่น้องของน้องหลีกับน้องเนย คนละ50 บาทนี่แหละ สิไปซื้อยังเงิน50 บาท
ไปเติมน้ำมันบ่
ประเภทบอกก็เติมใส่กระเป๋าไว้ของน้องเนยของน้องดีเป็นกระเป๋าเติมน้ำมัน
สิซื้อยัง
เติมน้ำมันบ่น้องนี่
ชื่อ
ซื้อยัง
ว่าชื่อบักปุ้ง
ซื้อนม
เออชื่อนมบ่
นั่นแหละไปซื้อนมมาซะ
โอเคเดี๋ยวขากลับมาซะก่อน
นั่นแหละเงิน50 บาทนี่ก็ใบร้อยได้คนละอ้าวจับคนละ
ครึ่ง
<laughs>
สองคน
ขอบคุณป้าแพนเด้อ
จับ
ขอบคุณนะป่าเพน
อวยพรได้ไหม
ขอบคุณเด้อป้าเพน
ได้รับแล้ว100บาท
ได้ครับเรียบร้อย
ขอบคุณมาให้100
ไปหาไปได้ป่าเพ
ให้อยู่ดีมีแห้งตัวเอาไปเลย
น ให้ป้าเพนอยู่ดีไม่แห้งเด้อป้าเพ
ให้ร่ำให้รวยเด้อ
นให้ร่ำให้รวยเด้อป้าเพน
ให้ป้าแพนอยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยให้
ถูกหวย
ถือหวย
รางวัลที่หนึ่ง
จักโตถือว่าจักโต
หกโต
โอ้สุดยอด6 โตรวยเลยขอบคุณหลายๆด้วยป้าแพนที่เมตตาน้องหลีดน้องเนย
หกโต น้องเนยได้ลองดู
อ่ะด้วยน้องเนยเอาคนให้ป้าแพน
ให้ป้าแพนอยู่เอ้าเอาดิ
อยู่ดีมีแห้ง
ให้ป้าแพนอยู่ได้เอ้า
บอกเองลดแล้วบอกแล้วก็ได้
ว้าวโลด
ให้ป้าแพนอยู่ได้มีแห้งเด้อ
จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขอบคุณในแรงป้าแพน
จ้า
ได้บ๊ายบาย
ไปกินนั่น
ไปกินเพออยู่หลวงพระบาง
มาเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อ
ใช่ป่าลุง
โอ้ยอันถ้าแพ้เจ้าดาว ไม่ได้จังสิแตกเป็นชุ่มเพิ่นพี่น้องเลยเก็บไว้ก่อน
จับก่อนบ่
น้องดีจะเอาไปใช้เงิน100 บาท น้องดีเพิ่นจะเอาไว้
50 บาท
เติมน้ำมัน
น้ำมัน
น้องเนยเอาไว้เติมพลัง
น้ำมัน น้องเนยก็เติมน้ำมันน้องเนยคือกัน
ป้า
ซื้อเรามันรถทีบ
ติ๊บข่าวมาเนี่ยจ้ะ
กินข้าวก่อนจ้าบ่
เออลืมเอาไปเอา
กระปุ่นกับไปบุท่านพี่น้องเอ้ย
ไปประทานอีกเลย
เลือดได้แค่โลสอง ได้โลน้อยๆหนึ่งนะ
คือบ่ได้กิน
โลน้อยเดียวสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ทุกคนสิกินเพิ่นเลย
เนยอยากกินข้าวก็ข้าวปุ้น
รีดจะเอาบ่รีดเอาน้ำเอง
หายแน่
อืมอืม
จ้าจ้าเดี๋ยวให้แม่เฒ่าตักแล้วก่อน
อ้าวตัก
ใจเย็นๆ
กินก่อน
แม่ก็ปั่นเขาก่อนเด้อจะคำสองคำ พักเด้เอาพักนะมันจะมีวิตามินแข็งแรง พอเนาะ โอเค พักพัก
เติมจังน้อย
น้องเนยบอกกินข้าวบ่
มาเด้อพี่น้องเด้ อกินข้าวน้ำกันกินข้าวปุ้นน้ำกันเด้อ
หยุด
แซ่บๆน้ำกันเนาะ
มันสิอิ่มกับปุ๊บ
เหงื่ออยากได้ก็เอาเหงื่อ
พอก่อนหนังมันลอยลวงๆแล้ว
หาปวก
นี่นะจานลอยมา
อืมใช่ใช่ที่ปั้นเขาปั้นปั้นได้ไหม
ไป
แล้วพอหาหน้าให้
พ่อใหญ่น้องเนยบ่
มาปั้นเขาบ่
ปันข่าวนี้
มันจะว่า
คือปันไว้แท้
ทำแล้ว
อืมเขาจะเรียกคนได้ด้วยนะ
มาจอบทางแม่ใหญ่น้องเนย
<laughs> ก็มีแห้งจ้ะ
ลุยได้ไป
ยกขึ้นเพราะอีร้อยนะมาตั้งที่ อ่ะเอาดิเอาเฮียใส่ตัวเองด้วยเหรอ ให้พ่อก็ได้ใบมะกรูด ป้าถูแล้วมันดีขาตาเด้อ
แล้วมาเขียนยืดเขียนยาวแต่
ซักเลยสิ บ่แม่นดอก ให้เจ้าผู้สาว
ฮะ นะทำไม
คอยเขียดตะงัดตะง่ายสองคนนี่ค่ะเก่งแห้งพี่น้อง
อยู่มันก็ต้องนอน
ม่วนบ่ค่อยเขียน
งาน
บ่ค่อยเลยเนาะ
มีผัก
ถ้าก็บ่มักพักวะ
บ่มากกว่า
ว่าพักก็บ่มักแต่ว่ามักแล้วผักบ่มีผักบ่ได้ซื้อปุ่นยำบุญนะ เอามาผัก
อันนี้มันสิแซ่บกว่ารถตลาดหน่อยเลยพี่น้องซื้อรถตลาดหน่อยวันนั้นหูบ่
อื่นบ่จะลงซ้ำ
สองถุงนี่ได้ถิ่มอยู่ถุงหนึ่งพี่น้อง
จะบ่กิน
คิดว่ามันสิแซ่บที่อันซื้อมานั่นก็ได้
ฉันหน้ามันหนึ่งใช่ป่ะ
แซ่บแห้งแล้วมือไปบุญเฮือกแกงกอก
เออมื้อน่ะเนาะ
น้ำเอาบ่ได้สด
ถุง10,000ก็ได้บักหลายเติบเนาะกินสองคนก็จนอิ่ม
เว้ย
อันอยู่อัน งานบุญประทานโคนนะซ้ำนี้นะ10,000จับหนึ่งเนาะ
จับไป10,000
จับหนึ่งแล้วก็น้ำ เขาตักให้เลยนะ แม่นเนาะ เขาตักให้เลยแหละ
ตะกี้7,000ปีน่ะที่ไปสงกรานต์ ก็ขึ้นแล้วเนาะ
มื้อนี้10 พัน12 15แล้วจ้ะ
ให้เอาหลายเนาะ
เด้อพี่น้องเด้อกินสปุ้นเด้อ
ลูกเมื่อกี้กับปุ่นน้ำหนองเนยจ้าจ้า
มาเด้อพี่น้องกินข้าวปุ้นเด้อแซ่บๆลงกันเด้ออยู่เที่ยงหน้าหน่อย
บ่แม่นว่าตอนซีนะพี่น้องเอ้ยบ่เราเอาตอนข่าพี่น้อง
ยกมึงด้วยค่ะ
มากินข่าเนี่ย
จัด อือหือ เจ้าก็ชี้จะยับๆเข้ามา
เต็มที่แล้ว บ่ให้หลีตัว
หลีก็เอาที่เขาออก เออ ยับเข้ามา
แกหรืออ่อนกับหย้ำขา
อืม กินได้ไหม
หืม
โอ้โห
ตู้เปล่ากินค่ะ
กลุ่มเนี่ย
กินกระตา
เฮ้ยออกมาอีกนะอีกเลยอย่าไก่เลย
อย่ากลุ่มนะเจ้
งงโลก
นกก็ เห็ดคือแม่น้ำนี่
บ่แซ่บได้ค่ะบ่หยก
มันต้องยกละ
ถ้าบ่หยกถ้วยแล้วบ่แซ่บได้
คือจะไปแซ่บแล้วเลยเอ้ย
ผักอันนี้นะแซ่บเลยพี่น้องกินข้าวกระปุ่น
ข้าวทอง ที่เขากำลัง
เขาบอกว่ามันดีกับเพาะได้อันนี้ผักอ่ะ เห็นได้อันนั้นว่าดอก
มันสิกินข้าวปุ้นกับข้าว
กินข้าวก็กินกินข้าวปุ้นก็กิน
กินลาบหุ่น
เอาไปพุ่นก็ได้เดี๋ยวสิกินพอแล้ว
เอาไว้เพียง
พอแล้วเขานะ
พอละลิด
คันบอกพ่อเอาไปทางพุ่น เอาไปนี่เด้อจ้ะไม่อยากเอา
อืม
เขาพอสนุกสวย
แซ่บบ่เนย ปากด้วยกันแซ่บ
มื้ออื่นคนละเขาปั่นเนาะ อยากว่าแล้วชาเลย เพราะว่าแล้วส่วนลำนาเขาก็ทำอย่างนี้เนาะ เขาก็แล้วชา
ชื่อเราจะไปสาย
ทำความสะอาดเพียง น้องน้อยสิไปไสจ้ะ
ไม่เข้าไปเอาโทรศัพท์กับป้าแล้วบัดนี้
มึงนี่
เนี่ยเตรียมเลยเด้หัน ถือชายเลยแต่เชียงใหม่ แต่พาหุ่นทางหึงเลยเด้
โทรทัศน์ไม่เฒ่าไม่เฒ่าก็จะก็เขาเบิ่งได้ไม่เฒ่าอยู่บ้าน ไม่ก็อดเอา อดอดอดจนสิ้นไปเลยจน คำหน้าแล้วก็นอนได้ น้องการ์ตูนก็บ่ได้เบิ่งแล้ว ไม่เฒ่ามันจากเบิ่งมวยฮะ
หนักเบึงมวยแท้
เขามักเบิ่งมวยพี่น้องเฮ้ย ไปเบิ่งอยู่เพื่อนเขาว่าจ้ะ
ไปเบิ่งเฮ็ดง่ายพุ่น
เบิ่งเฮือนเขาเจ้าแต่ว่าเขาเจ้าก็ แบบเปิดบ่เป็น
หนังสือแล้วก็บ่เปิดแล้วเปิดบ่เป็น
แล้วเปิดบ่เป็นแน่ลูกเต้าเราก็บ่ค่อยอยู่หั้นนะ เลยบ่ได้เบิ่งว่า
นั่นคือบ่ได้เบิ่งซ้ำนะเสือ
เขาจะไปเปิดข้าวกับบ่อยของเฮาเนาะ
อืม
บ่หาเลยค่ะ
เขาก็นอนผู้เดียวมัน แต่นอนพลังใหญ่เว้ย
อืม มื้อใดเราลงมาเบิ่ง
มันเช้ามันสิ ให้เขาเปิด
อืมฟังเสียงกันเนาะ
ให้เขาเปิด อืม นั่งเสียง
ไอ้เฒ่าได้มวยมาสุกน้องเนยแล้วบาดนี้
หากเบิ่งแต่ได้มา
แซ่บได้เนยแซ่บกว่ารสตลาดน้อยเลย
แซ่
ตัวตลาดน้อยกับตัวนี้จะได้แซ่บกว่ากัน
อืม
อืมอืมใช่
เอาว่าบ่ได้
อืมจ้ะ
เอาไหม
โอ้ย
อีนี่ยังบอกใครหลุดไปเขานะ
เอาอีกแล้ว
เอา
มันจะได้กินของแน่เลย
จบเอ้ย
ไปเลย
คือว่าท่านเขา
ไปบ่ทันพี่น้องได้สำนี้แหละ
กิโลเดียวกิโลไปดึงหน่อยบ่
โลน้อยหนึ่ง
กินมันไม่หลับนี่
มื้อนั้นก็กลับลงมาไว้ซื้อข้าวปุ้นนี่แหละเบิดอีก
ถ้ามันสั่งไว้แล้วได้เนาะไว้ในเด้อแต่ละโลที่โลเขาก็จงไว้ให้
เจ้าบีบหา60โลนี่แหละกูได้ขายหลายแบบมื้อนี้มันเบิดแต่เช้า
มื้อนี้ใครดีจะบอกมัน
อืม
ช่วงนี้เป็นการเป็นงานแน่เนาะ
อืม
ขายข้าวปุ้นนี่ขายดีนะ
นวานเลยเนาะ
ขายเสร็จ ขายน้ำหวานหนูกันได้
เพราะว่าเราบ่อยู่ เราเฮ็ดเครื่องบ่เป็น
หืม
เพราะว่ามันใช้ไฟฟ้าได้เครื่องบีบนะ
อืมน้องเนยอิ่มแล้ว เอาคืออิ่มกินบ่นี่ อ่ะเพื่อ
จะเล็ม
ได้แม่เห็ดข้าวเดียว
เจ็ดจะหลุดเลย
ของกูแล้วเลย
แซ่บแน่
สบายดีพี่น้อง
แล้วของน้อยแล้วกินกับบ่เบิดนี่
อยู่ไปอยู่ลำเดี๋ยวบ่ลำแล้ว
มันคือกินน้ำบ่ แซ่บเอาบ่ทุกแล้วห่อเดียว
แล้วพ่อ ข่าวกินข่าวแล้ว เป็นยาเมื่อกี้ข่าวแล้วเมื่อกี้ข่าวเพชรกันยัง
เขาเพียงกัน
เมื่อกี้เพชรกันยัง
ไข่ไก่
โอ้ยไข่ไก่
กับ
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
บาย